สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ PJ Family on Tour นะคะ วันนี้คลิปนี้เราจะพามาเที่ยวงานวัดกันค่ะ งานวัดจัดในห้างนะคะ ที่แฟชั่นไอส์แลนด์ นี่ค่ะ เดี๋ยวพาไปดูข้างในกันค่ะ เป็นโรงภาพยนตร์นะคะ นี่ แม่นี่ใครเนี่ย นี่ ไปค่ะ ไปดูข้างในกัน อันนี้ก็จะเป็นน้ำตาลปั้น เป็นรูปต่างๆนะคะ ปลาหมึกบดปลาหมึกบด ก็จะเป็นถ้วย จาน เจอตุ๊กตุ๊กแล้วเอาโบกตุ๊กตุ๊ก น้องเจโบกตุ๊กตุ๊กกลับบ้านเร็ว <laughs> เจอตุ๊กตุ๊กแล้ว <laughs> ขนม ผลไม้มะม่วงนะคะ ขนมเบื้องโบราณ
แต่อันนี้เค็มล้วนครับ อันนี้จะหวานเค็ม
น้ำตาลปั้น น้ำตาลปั้นสามสิบบาท สายไหม มันจะเป็นข้าวเกรียบว่าวนะคะ
งานวัด
ข้าวเกรียบว่าว อันนี้ก็จะเป็นพืชผัก ขนมตะโก้ โอ้ น่าทานมากเลยอะ ปลาหวาน
ได้ ประวัตินี่ถูกไหมครับ
ของอัมพวาเลยนะ
จากอัมพวา
ใช่ ถอยหน่อย
ได้แล้วจ้ะ ประวัติอัมพวา
มีข้าวต้มมัดด้วย ขนมไทยนะคะ กล่องละสี่สิบบาท น่ากินไหม
รับแบบไหนดี
โอ้ น่าทานมาก
สามอย่างร้อยค่ะเลือกเลย
เป็นขนมไทยจิ๋ว โอ้ น้องเจดูสิ
ใช่ค่ะ อร่อยนะคะ รับไหมคะ
อันเล็กๆ
คีบกับมือขึ้นกับมือ
อันเล็กๆเนาะ
อันนี้ขึ้นกับมือ
น่ารักจัง
เล็กๆก็อร่อยค่ะ
นิดเดียวเอง
รับไหมคะ สิบสองชิ้นห้าสิบบาทเลือกได้ค่ะ
อืม อันนี้เป็นขนมฟักทอง อันนั้นเป็นขนมกล้วย
เออ
น้ำพริก ไข่เค็ม ไข่สีเมืองสุพรรณ โอ้ยมีแหนมด้วยอ่ะ ได้ตั๋วมาแล้ว
แต่ป๊าป๊ามาม่าตักคนละใบ
ไปเลย ลุยเลย เนี่ยน้องเจจะตักไข่
เกียร์สองใบเลยครับ
โอ้
เกียร์ตักสองลูก
อ่ะน้องเจลุย อ่ะจะได้อะไรนะ
เปลี่ยนสองลูกเลย
โอ้โหสองลูกเลยเหรอ
โอเค
ทีเดียวเลย <laughs>
เป็นจักรยานเลย
นี่ได้อะไรนะ
ดินสอหกแท่งครับ
ดินสอหกแท่ง
ดินสอหกแท่งโอ้โห หนึ่งลูกผ่านไป อ่าลูกต่อไป
เป็นสเปรย์ขวดนะครับ เป็นสเปรย์แอลกอฮอล์
อ่าสเปรย์แอลกอฮอ
เออ
ล์
มาเหลืออีกสองใบ
อ่าของป้าเหลืออีกสองใบ
อย่าพึ่งวีเจสปาแล้ว
โอเคค่ะนี่นะคะได้สเปรย์แล้วก็ได้เป็นดินสอมา
ได้
ต่อไปของป๊าป๊านะคะเหลืออีกสองอีกสองลูก
อ่าวีเจคนละใบ อ่าเดี๋ยวให้พี่คนละใบฟ้าก่อน
เดี๋ยวน้องเจตักอีกใบหนึ่ง
ฟ้าจะดี
เอาป๊า
ล้างก่อน โอเค
<laughs> ดูมาลุ้นกันว่าจะได้อะไร
เป็นฟองน้ำนะครับ
เป็นฟองน้ำฟองน้ำอ่ะพี่เจให้อ่ะดึงให้ลูกหนึ่งก่อน
ฟองน้ำ ฟองน้ำมันไหนเนาะ
เอาให้สุดเลย
อ๋อ
ฟองน้ำนาโนนะ
โอเค
เป็นฟองน้ำนาโนเอาใบสุดท้ายแล้วนะคะ
อ่ะพี่เจอันนี้พี่เขาครับเอาเอาตั๋วให้พี่ ใบสุดท้าย
เอาใบสุดท้ายน้องเจ
เราจะได้อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสุ่มมาอ่ะ
เอาเลยครับใบเดียว
เริ่มใหม่
ใบเดียว อ่านะ
หนึ่งใบเอาไปหนึ่งใบได้
<laughs>
เข้าเบลก็เลยเหมือนฟ้าเลย
ใบเดียวใบเดียวใบเดียวลูก
โอ้
ใบเดียวเอาเล็กๆไหมนั่นน่ะอันเล็กๆนั่นน่ะ
โหใบนี้ได้ยาก
โอ้ โอ้ได้มาแล้ว
อ่าลุ้นลุ้นลุ้น คืออะไร
อ่าอันนี้ได้อะไรอีกครับ
เป็นขนมนานานะครับ
ขน
ขนมนานา
ม อ๋อเป็นขนม อ่าหมดแล้วค่ะน้องเจไป
สวัสดีครับนี่คือรายการที่ได้ครับ
ได้มาแล้ว วันนี้พามาเดินงานวัดแล้วนะคะแต่ถ่ายได้ประมาณนี้ส่วนหนึ่งเนาะเพราะว่าคนเยอะค่ะ
ใช่
คนเยอะมากเราก็เลยถ่ายได้นิดเดียวแต่เก็บบรรยากาศมาให้ชมบางส่วนเนาะวันนี้น้องพี่เจก็ได้อะไรมาบ้างครับ
ได้งูยางมาครับ
ไหนเชื่อ
ได้งูยางแล้วก็เราก็จะได้พวกขนมไทยนะคะ
นี่ครับ
เป็นพวกขนมไทยอันนี้เป็น หน่อไม้ใบย่านาง มีตะโก้ ปลาหวานน้องเจ แล้วก็ข้าวต้มจิ๋วเมื่อกี้นะคะ
ต้มจิ๋ว
บาย
ขนมไทย
โอเคค่ะวันนี้ PJ Family on Tour ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย